สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นเต้ยอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ อยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองครับ วันนี้เราจะข้ามไปยังสะหวันนะเขต สปปลาวนะครับ เพื่อนๆด้วยรถทัวร์นะครับ เราจะไปทำ ธุระกันนะครับ จะไปหาลูกค้าแล้วก็จะไปทานของอร่อยๆที่ฝั่งสะหวันนะเขตกันด้วยนะครับ เรานั่งรถจากด่านมานะครับ รถทัวร์ข้ามไปลงที่ด่านของสปปลาวนะครับ ใช้เวลาเดินทางตรงนี้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่เข้ามาจากด่านแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องไปแต้มพาสปอร์ตกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปด้านในนะครับ หลังจากที่แต้มพาสปอร์ตแล้วนะครับ เราก็จะมารอขึ้นรถเพื่อที่จะไปลงยังบขส ของสะหวันนะเขตนะครับ แต้มเราก็มารอครับ นี่คือหลังจากที่ขึ้นรถแล้วนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางของสปปลาวนะครับ ออกจาก ตัวด่านตมมานิดเดียวนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ข้างสองข้างทางนะครับ ที่หยิบมาฝากเพื่อนๆกัน เราจะใช้เวลาเดินทางนะครับ ด้วยรถทัวร์จากด่านเนี่ยไปข้างในตัวเมืองสะหวันนะเขตนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อนๆระยะทางก็ประมาณ สิบ กว่าโล นะครับ ที่จะไปถึงในใจกลางของสะหวันนะเขตเลย คือลงที่บขสเลยนะครับ พูดง่ายๆนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ จากที่สังเกตดูก็จะคล้ายๆในตัวจังหวัดบ้านเรานะครับ ก็เปรียบเทียบกับจังหวัดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็จะมีห้างสรรพสินค้ามีอะไรมินิมาร์ทอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีคล้ายๆบ้านเราเลย เผลอแป๊บเดียวครับเพื่อนๆครับ ก็มาถึงที่ บขสที่สะหวันนะเขตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงรถกันที่นี่นะครับ เพื่อที่จะ รอลูกค้าของเราคือคุณไทเกอร์นะครับ จะมารับไปเยี่ยมชมร้านค้าของคุณไทเกอร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีของห่อมาเยอะสักนิดนึงนะครับ เจ้าที่อนุญาตให้ข้ามมาได้นะครับ เพื่อที่จะนำกระเช้านี้ไปมอบให้กับลูกค้าของเราด้วยนะครับ ก็จะมีของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สามารถฝากรถทัวร์เข้ามาได้นะครับ ซึ่งทางเจ้าที่ตมก็อนุญาตนะครับ เล็กๆน้อยๆที่พอข้ามได้นะครับ และนี่ก็คือลูกค้าของเราคุณไทเกอร์ และก็ครอบครัวของคุณไทเกอร์นะครับ ที่รับมอบกระเช้านะครับ แล้วก็มีโอกาสมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ คุณไทเกอร์และครอบครัวให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ น่ารักมากๆนะครับ เสร็จแล้วคุณไทเกอร์ก็พาเรามา ทานอาหารกันที่ร้านลาวเดิมนะครับ เพื่อนๆนี่คือบรรยากาศร้านต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ บรรยากาศแบบคลาสสิกแบบดั้งเดิมเลยนะครับ ชื่อว่าร้านลาวเดิมนะครับ น้องๆพนักงานก็น่ารักนะครับ ดูแลดีเป็นอย่างมากนะครับ หากใครมีโอกาสนะครับ ก็ลองมา ชิมอาหารที่ร้านลาวเดิมกันดูนะครับ หลังจากที่เราได้โต๊ะเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเลือกเมนูอาหารกันนะครับ ก็ในเมนูนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆหลากหลายเมนูแต่เราจะเลือกเมนูที่เป็นพื้นบ้านของทางฝั่งสปปลาวกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในเมนูครับก้อยไก่งวงลาบปลาตองนี่ครับก้อยไก่ลาดนะครับ นี่คือออเดิร์ฟสะหวันนะเขตนะครับ เรามาถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องสั่งสักนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นปลาทอดหมูหวานไส้อั่วผัก แล้วก็น้ำพริกแจ่วนะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องทานคู่กับนี่เลยครับ น้ำลำไยเย็นๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆถึงจะชื่นใจนะครับ เข้ากันกับออเดิร์ฟมากเลยครับ และก็หลากหลายเมนูนะครับที่เราสั่งกันนะครับ อย่างเช่นเมนูต่อมานี่นี่คือตำหลวงพระบางนะครับ เส้นมะละกอที่นี่เขาจะไม่สับเหมือนบ้านเราเขาจะใช้ฝานนะครับ เป็น signature ของหลวงพระบางเลยนะครับ อร่อยมากๆนะครับ เพื่อนๆเวลาเคี้ยวเนี่ยได้รสชาติเส้นเต็มๆนะครับ เมนูที่สองคือเมี่ยงทอดนะครับ มาพร้อมกับผักเครื่องเคียงนะขนมจีนแล้วก็น้ำจิ้มนะครับ ก็จะอารมณ์เหมือนปอเปี๊ยะทอดนะครับ แล้วก็มีผักแอม ชิ้นงัวทุบเป็นเมนูที่ผมนำเสนอมากๆเลย ผมมาสปปลาวทุกครั้งผมจะสั่งเนื้อทุบเนี่ยตลอดเลย อร่อยมากๆนะครับ นี่คืออ้อไก่นะเพื่อนๆ เหมือนอ่อมไก่บ้านเราแหละนะครับ ใส่แต่รสชาติน้ำเขาจะเข้มข้นมากนะครับ เรามาลองชิมกันดีกว่าครับ รสชาติจะเป็นยังไง อร่อยมากๆนะครับ มื้อนี้ต้องขอบคุณคุณไทเกอร์ด้วยนะครับ ที่ ดูแลเรานะครับ และเป็นเจ้าภาพ ในมื้อนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอาหารทุกอย่างต้องบอกว่าอร่อยจริงๆนะครับ และค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงเลยนะครับ วันนี้หมดไปทั้งหมดนะครับ ยอดก็ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น กีบนะครับ เพื่อนๆก็เป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หากใครนะครับมีโอกาสมาที่สปปลาวนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาชิมอาหารกันที่ร้านลาวเดิมนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ริมแม่น้ำโขงครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งไทยนะครับ ก็มองเห็นกันง่ายครับทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องเป็นเต้ยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ